สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการยอดเชฟไทยครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบโมงเช้าเราก็จะมีเรื่องราวดีๆเมนูดีๆเมนูง่ายๆอย่างเช่นวันนี้ก็เหมือนกันครับเป็นเมนูข้าวผัดที่ง่ายที่สุดเป็นข้าวผัดปลาทูไข่เค็มเอาละครับก่อนที่จะไปฟังทุกเรื่องทุกอย่างเนี่ยท่านผู้ชมครับกดไลค์กดแชร์ให้พวกเรากันด้วยนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆท่านผู้ชมด้วยครับที่จะได้เห็นไปพร้อมๆกันนะครับว่าวิธีการผัดข้าวผัดให้ไข่กระโดดและข้าวกระเด็นเนี่ยเป็นยังไงแต่ท่านผู้ชมถ้าใครตามรายการยอดเชฟไทยเนี่ยจะรู้สโลแกนอันนี้เลยนะครับเพราะเราผัดข้าวผัดไข่กระโดดข้าวกระเด็นเนี่ยมานานพอสมควรทีเดียวเลยวันนี้จะเอากลับมาให้ท่านผู้ชมได้ลองดูกันอีกครั้งหนึ่งแต่เป็นปลาทูครับง่ายๆเลยปลาทูเป็นข้าวผัดแบบไทยๆนี่แหละครับเลือกปลาทูหน้างอคอหักแบบนี้เราจะทอดจิ้มน้ำพริกปลาทูแล้วเหลือไว้เมื่อวานก็ได้หรือจะเป็นแบบที่ผมดูเป็นปลานึ่งแบบนี้นะครับเป็นปลาทูนึ่งสุกมาแล้วแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราเอามาแกะนะครับส่วนประกอบเรามีปลาทูเป็นหลักมีข้าวเป็นหลักผมเพิ่มความมันลงไปในข้าวก็คือไข่เค็มนี่ไข่เค็มเป็นไข่เค็มดิบนะครับเวลาเราพูดถึงไข่เค็มดิบเนี่ยก็จะเป็นไข่เป็ดเท่านั้นนะครับ ไข่เป็ดข้างใน ไข่แดงเนี่ยถ้าเป็นเค็มแล้วเนี่ยจะแข็งแข็งคือหยิบขึ้นมาเป็นก้อนๆได้เลยเราเอาก้อนไข่แดงนั้นแหละครับเอามายีรวมกันอันนี้ก็น่าจะเป็นสักหกใบแล้วมั้งครับ เอามายีรวมกันแล้วให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ปั้น ไข่เนี่ยได้ไข่เข้ามาแล้วเวลาเรายีเนี่ยมันจะมีขึ้นขึ้นเขาเรียกอะไรขึ้นปุยปุยไม่เนียนแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นลักษณะนั้นให้เอาไข่ขาวของไข่เค็มเนี่ยหยดลงไปในไข่แดงแล้วค่อยๆนวดครับเขาจะใส เป็นสีส้มแบบนี้เลยนะครับไม่เป็นฝ้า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 เวลาเป็นฝ้าปั้นไม่เป็นลูกก็นวดใหม่เอาน้ำไข่เค็มคือไข่ขาวไข่เค็มเนี่ยใส่ลงไปนิดนึงอย่าใส่เยอะนะครับใส่เยอะเนี่ยมันจะลื่นไปหมดเลยมันจะไม่เกาะตัวกันค่อยๆหยอดลงไปพอได้ที่แล้วเนี่ยเราก็ทำให้เป็นแท่งยาวๆเด็ดออกมา ปั้นเด็ดออกมาปั้นก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับอ่ะไข่เลย เราเริ่มจากไข่ที่เมื่อกี้เราบอกครับ ที่เราอยากจะทำไข่เป็นไข่ ฟูกรอบ นี่ครับ เราใส่น้ำมันแล้วจะฟูก่อน นี่แหละครับ น้ำมันของพัดพัดครับเมล็ดคามิเรีย ใส่เยอะหน่อยนะครับเพราะอยากจะได้ไข่ลอยตัวฟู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 นิดนึงครับ นี่ และน้ำมันที่เรา เจียวไข่ให้ฟูเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเก็บน้ำมันนี้ไว้บางส่วนเอามาผัดด้วยครับจะได้หอมอุปกรณ์ที่ต้องเตรียม ตะแกรงให้ไข่เขาลอดรูครับ เวลาเราดูน้ำมันร้อนท่านผู้ชมครับดูมวลน้ำมันในนี้ก็ได้หรือดูควันจากตัวน้ำมันก็ได้นะแต่อย่าเอาน้ำลงไปใส่นะครับเพราะน้ำมันกับน้ำเข้ากันไม่ได้อ่า สมมุติเราอยากจะลองง่ายสุดคือใส่อย่างเงี้ยสักหนึ่งหยดเห็นไหมสองหยด ถ้าเขาใช้ได้เขาก็จะขึ้นฟูขึ้นมา อ่ะนี่ลองดูครับ อ่ะโอเคได้ละ โอเคกระเจียวนี้ใจเย็นๆไปเรื่อยๆนะครับให้เขากรอบเหลือง ทำให้เขาเป็นสีเหลืองทั้งหมดพร้อมๆกันนะครับ เพราะเราอยากจะให้เขากรอบไง แต่เราไม่เอาไหม้นะครับไม่เอาเป็นสี สีดำนะ เอาเป็นสีเหลืองทองครับฉะนั้นก็คุมไฟดีๆนิดนึงนะช่วงนี้เห็นไหมโอเค สีเหลืองเกือบจะเป็นสีเหลืองเดียวกันหมดแล้วอ่ะผมได้แล้วส่วนหนึ่งครับเดี๋ยวผมทำอีกรอบหนึ่ง สูงๆหน่อยก็ได้ครับเพราะว่าไข่เราจะได้เป็นเป็นตัวเล็กๆๆๆๆอ่ะ แต่อย่าให้แน่นเป็นแพรนะครับเพราะเราไม่ต้องการให้เขาเป็นแพรเราจะแยกเขาเป็นเล็กๆๆอย่างนี้ได้ง่ายครับ อืมผมเตรียมกระมังของผมเพื่อที่ใส่น้ำมันที่เหลือครับ ปิดไฟก่อนนะครับ เรามาดูไข่ของเราให้เรียบร้อยนี่ น้ำมันบางส่วนอย่างที่บอกครับผม ใส่เอาไว้ตรงนี้หน่อยนึงครับ ได้แล้วอย่างนี้ ทีนี้เรามาดู ปลาทูปลาทูปลาทูก็แล่ปลาทูถ้าจะต้องใช้หัวอยากจะกินหัวกรอบๆเราก็ต้องเก็บน้ำมันอันนั้นไว้นะครับแล้วก็ทอดหัวตรงให้เขากรอบๆอันนี้แต่ผมเนี่ยกลัวว่าเวลาเราทำให้เด็กๆกินเนี่ยก้างเขาจะมีแล้วก็เดี๋ยวจะติดคอกันแล้วก็ไม่อยากที่จะแล่ตอนเขาร้อนๆเพราะว่า เอาออกยากความร้อนมันทำให้เราจับตัวปลาทูยากเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบร้อนที่จะให้เขาร้อนก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวเราไปผัดเขาอยู่ดี ได้แล้ว เสร็จแล้วก็ขออีกสักตัวครับ อ่ะสองตัวเรียบร้อยนะครับเราก็มาเลาะเพื่อที่จะเอาแต่เนื้อเขาครับ ตัวก้าง ก็เอาออก ปลาทูนี่ก็จะมีก้างอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเนื้อท้องกับเนื้อ เนื้อสันหลังนะครับ เวลาทอดปลาทูเนี่ยเนื้อก็จะติดกันเหมือนกันนะครับเวลาทอดลงไปในกระทะเนื้อปลาทูเนี่ยค่อนข้างจะติดกันเหมือนกันเราก็ค่อยๆยีเขานะครับนี่ก้างอยู่แถวๆนี้ ได้แล้ว อันนี้ปลอดภัยที่สุดนะครับเพราะเรา ละเอียดยิบที่จะดูเขาไม่ให้มีก้างโอเค ทีนี้พวกนี้เนี่ยถ้ายังอยากจะต้องทอดเนี่ยโอ้โห เก็บไว้ครับเดี๋ยวพอน้ำมันเราดีๆเราเอามาทอดกรอบนี่ อร่อยมากทีเดียวเอาละปลาเนี่ยผมจะไม่ยอมที่จะยีจนเละไปหมดนะครับผมจะทำกองแบบนี้เอาไว้นี่แหละ กระเทียมเล็กเนี่ย ไม่ต้องทำให้เขาละเอียดมากนะครับซอยแบบนี้ยำๆแบบนี้พอนะครับ นี่ แต่ถ้าเด็กๆไม่ชอบกระเทียมก็ไม่ต้องใส่ได้นะ แต่สำหรับผู้ใหญ่แล้วผมว่ามันก็อร่อยดี เอาละ กระทะ ทำงานต่อปลาครับ ใส่ลงไปเลยแล้วก็จะเนี่ยครับ ช่วงนี้ปลาทูของเราต้องถูกผัดกับน้ำมันให้เขาเหลืองหอมหน่อยนะครับเหมือนกับเราทอดเขานี่แหละแต่ว่าเราก็ละเลงไปได้เลยเพราะเดี๋ยวเล็กๆใหญ่ๆเดี๋ยวเราก็ไปเคล้ารวมกับข้าวอยู่ดีครับ แล้วอยากให้ถึงไฟด้วยนะเพราะถ้าไม่ถึงไฟปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าเรามีกลิ่นคาวเลย นี่แหละครับ กลิ่นเนี่ยเวลาเราคั่วปลาอย่างนี้แล้วเนี่ยพอใส่ปลาไปแล้วเราจะได้กลิ่นปลานะครับเราต้องผัดปลาหรือคั่วปลาเนี้ยให้เขาเปลี่ยนกลิ่นเป็นกลิ่นหอมๆก่อนนะครับ กลิ่นหอมแบบปลาทูทอดกรอบนั่นแหละครับ เสร็จแล้ว พอเริ่มมีกลิ่นเปลี่ยนได้นิดหน่อยเนี่ยผมใช้กระเทียมลง ทีนี้เราก็จะได้กลิ่นกระเทียมเข้าผสมด้วยครับกลิ่นตัวปลาที่ถูกน้ำมันผัดเนี่ยก็จะเปลี่ยนกลิ่นแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะใส่ไข่แล้วครับผมก็จะใส่ไข่เลย ไข่ก็ต้องถูกผัดไปให้หอมเหมือนกันนะครับ อันนี้เรามีความชื้นจากไข่ที่ไปผสมอยู่กับเนื้อปลาที่เราคั่วหอมแล้วเราจะต้องผัดให้เขาหอมขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับ ใส่ข้าวแล้วครับข้าวขอให้เป็นข้าวที่เป็นข้าวเย็นนะครับ ถ้าข้าวร้อนหุงสุกใหม่ก็ต้องเป็นข้าวที่เรียกว่าข้าวปากหม้อ ถึงผัดแล้วก็จะได้หอมแบบนี้นะครับ บี้ข้าวให้เขาได้ความร้อนไปพร้อมๆกันใจเย็นๆนะครับผัดยิ่งผัดนานก็ยิ่งจะหอมขึ้น หอมขึ้นไปเรื่อยๆ อ่ะผมใส่น้ำปลานิดนึงครับ ต้องระวังนิดนึงครับว่าปลาทูเนี่ยมีรสเค็มอยู่บ้างแล้วนะครับผมใส่น้ำตาลไปหน่อยครับ แล้วผมก็ใส่พริกไทย นี่แหละครับท่านผู้ชมครับที่เราเรียกว่าข้าวกระโดดไข่กระเด็นของเรานี่อย่างนี้ครับคือความร้อนถึงที่ข้าวพอได้โดนความร้อนเนี่ยก็กระเด็นขึ้นนะไข่เหมือนกันครับข้าวกระโดดไข่กระเด็นผมปิดไฟเลยครับผักชีหั่นหยาบครับ ใส่ลงไปในข้าวครับนี่ ผัดลงไป ถ้าสมมุติใครที่ชอบพริกเราใส่พริกแดงๆแบบนี้ลงไปด้วย ให้อยู่ในข้าวครับ นี่ผมปิดไฟแล้วนะครับ นี่เรามาตักเสิร์ฟ โอเค ไข่กระโดดข้าวกระเด็นของแท้ จะตักใส่ถ้วยยังกระโดดอยู่เลย อ่ะทีนี้ ไข่เค็มของเราครับ นี่ใส่น้ำมันหน่อยครับคั่วหน่อยครับนี่ คั่วให้เขาสุกๆหน่อยจะได้ไม่คาวโอเคนี่เลยครับปล่อยไข่ตรงนั้นไว้ก่อน สวยงามสวยงามเลยครับ ใส่นี่ครับ ทีนี้มาดูไข่เค็มเล่า เรียบร้อยครับเรียบร้อย เราก็ใช้ โอเคข้าวของเราครับ ไข่เค็มเราเนี่ยไม่ได้เอาไปผัดในข้าวเพราะว่าเรากลัวนะครับกลัวว่าไข่เค็มเนี่ยสุกไม่พอแล้วจะเหม็นคาวผมเลยใส่ทำแบบนี้เอาไว้ให้ครับกลมๆแบบนี้อาจจะไม่เห็นครับแต่เวลากินนี่สุดยอดเลย อร่อยมาก โอเคทีนี้มาถึงแตงกวาสวยงามสวยงามครับ เราก็ใส่แตงกวาเพื่อแนมไปหน่อยครับ ทำให้เขาทำให้เขาแฮปปี้หน่อยข้างบนนี้เวลาใครเคี้ยวเจอก็จะมีความรู้สึกกรอบๆกรอบๆนิดนึงครับใส่ความสวยงามด้วยผักชีของเรา ติดมือด้วยยังเหลืออีกอย่างครับของเคียงกันคือน้ำปลามะนาวน้ำปลามะนาวความจริงแล้วเราก็จะต้องมีเครื่องเคียงแบบนี้นะสำหรับคนไทยแล้วเนี่ย พริกน้ำปลานะ ที่คู่ครัวไทยครับ แล้วก็ถ้าใครชอบกระเทียมนะ ก็ใส่กระเทียม ชอบหอมแดงก็ใส่หอมแดงตามสะดวกเลยนะครับ ใส่ลงไป ผมเนี่ยเล่นอย่างนี้ครับ แล้วก็มะนาวครับเข้าไปบีบหน่อย ท้ายครับ น้ำปลาดีๆหอมๆแบบนี้ครับต้องใส่ลงไปด้วย โอ้โหนี่นี่น้ำปลากระเทียมพริกขี้หนูของเราบีบมะนาวหน่อยนี่คู่กับข้าวผัดปลาทูไข่เค็มของเราครับโอ้โห เดี๋ยวต้องมาชิมกันแล้วครับ เวลาชิมก็นี่ข้าวออกมาน้ำปลาผมเนี่ยมีพริกแล้วก็มีกระเทียมเม็ดหนึ่งใส่ไปด้วยอย่างนี้ครับทั้งไข่เค็มทั้งไข่ฟูนะครับ มันหอมมากเทคนิคในการผัดข้าวเนี่ยไม่ใช่ว่า อยากจะผัด แค่ให้มันเสร็จนะครับคืออยากจะผัดให้จบจบไปแล้วก็กินอย่างนั้นคงไม่ได้อร่อยแบบนี้แน่คำว่าไข่กระโดดข้าวกระเด็นเนี่ยคือการสังเกตนะบอกให้ท่านผู้ชมคอยสังเกตดูว่าทักษะในการผัดเนี่ยมันได้แล้วอย่างความร้อนพอไหมเพราะถ้าสมมติว่ากระทะร้อนแล้วสามารถที่จะดันข้าวให้มันกระเด็นได้แสดงว่าความร้อนได้ที่แล้วข้าวเราจะหอมแน่ๆเวลาผัดนะครับไม่เหม็นคาวอะไรทั้งนั้นที่อยู่ในนั้นน่ะไม่มีเลยนะครับแล้วเราจะใส่น้ำปลาลงไป ปรุงรสอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่อย่าใส่น้ำมันหอยเด็ดขาดนะครับเพราะน้ำมันหอยมันหนืดข้าวผัดไม่ควรใส่น้ำมันหอยอย่างที่บอกครับให้ถึงไฟทั้งหมดทุกอย่างสุกเรียบร้อยลงกันถึงจะได้ข้าวแบบนี้ออกมาครับนี่ครับท่านผู้ชมครับเรื่องดีๆในอาหารดีๆแบบนี้นะครับทุกวันเสาร์ทุกวันอาทิตย์ สิบโมงเช้าถ้าไม่อยากพลาดกด follow นะครับกด subscribe แล้วท่านผู้ชมก็จะไม่พลาดกับรายการยอดเชฟไทยครับเอาละครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ